จะมีสักกี่ร้านคะ ที่มานวด 7 ปีแล้วก็ยังประทับใจทุกครั้ง จนอยากจะบอกต่อจริงๆค่ะ แค่เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็รู้สึกว่าใจนิ่งลงเลย เพราะบรรยากาศที่นี่คลีนมาก ตกแต่งด้วยพื้นผิวไม้จริง แสงไฟสีส้มอ่อนๆ ให้ความรู้สึกเหมือนได้เข้ามาในรีสอร์ทกลางเมืองเลยค่ะ โซนนวดนะคะเขาก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนสะอาดมากๆค่ะ ในส่วนของเตียงนวดไทยก็มีผ้าม่านกั้นให้ความเป็นส่วนตัว ส่วนของห้องอโรมาก็แยกเป็นห้องส่วนตัว เงียบสงบสบายใจสุดๆค่ะ พี่ๆหมอนวดที่นี่แต่ละคนนะคะ เขาก็ไม่ได้แค่นวดเป็นนะคะ ทุกคนต้องผ่านการ train จากนักกายภาพและแพทย์แผนไทยกันมาแบบจริงจัง ที่สำคัญคือที่นี่ใช้ศาสตร์การกดจุดสัญญาณ ที่ต้องแม่นและคุมแรงให้เหมาะกับแต่ละคน ซึ่งออมเล็ตรู้สึกเลยนะคะ ว่าหมอที่นี่กดอย่างเข้าใจ ไม่เจ็บ ไม่มั่ว วันนี้ออมเล็ตเลือกนวดคอร์สที่ชื่อว่า Deep Sleep Massage ซึ่งจะเริ่มจากการนวดบริเวณคอ บ่าและไหล่ ไล่เส้นตึงขึ้นไปจนถึงศีรษะ และก็กดรอบๆดวงตา ตามด้วยการนวดใบหน้าเบาๆ ด้วยน้ำมันมะพร้าวและโลชั่นสูตรอ่อนโยน ในระหว่างนวดเนี่ยพี่ๆเขาก็มีผ้าอุ่นปิดตาให้ด้วยนะคะ อันนี้ช่วยให้เคลิ้มแบบสุดๆเลยค่ะ คือเผลอหลับไปเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีก็คือสดชื่นทั้งตัวทั้งใจ fulfill สุดๆค่ะ และร้านที่ออมเล็ตอยากแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือร้านบ้านสายฝนนวดไทยเพื่อสุขภาพสาขาโลตัสบางแคค่ะ การเดินทางไม่ยากเลย นั่ง MRT มาก็ถึงเลยค่ะ ร้านอยู่บริเวณชั้น G เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ นวดไหนดีการันตีคุณภาพค่ะ